แม่จะกินแหลก อุ้ยแม่จะกินชีสบอล
MK น่าอร่อยจังอ่ะ โอ้ แบบ โอ้อาหารเต็มเลยเต้ ดูหน้าเด็กคนนี้สิอ่ะ หิวนี่ โฟกัสหนึ่ง
ไหนขอดูสิ ขอดูมั่งสิ
ไม่ แป๊บหนึ่ง เฮ้ซูมไปที่อาหาร ซูมไปที่บอลชีส ซูมไปที่คน
นี่ขอดูด้วยขอดูด้วย
ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ซูมได้เยอะเชียว เชียบ ไอ้
แล้วก็กินชีสบอลไปกี่อันอ่ะ
สองอัน อันนี้หนูยังไม่ได้กิน หนูแค่เอามาวางให้มันหายร้อน
แม่มันมีห้าอันอยู่
แต่มันน่าจะหายร้อนแค่ด้านนอก ด้านในไม่หายอ่ะ
เราก็เจาะ แล้วลองแหวกดูก่อน
โอ้โหย
ร้อนไหม มีควันไหม ไม่มีแล้ว
นี่คือข้างในใช่ไหมเนี่ย มันเป็นชีสอะดูดิ
ขอด้วยครับแล้วก็น้ำ ขอพริกกระเทียม
ชีสมันก็ยังเหมือนเดิม
ยังร้อนเหรอร้อนเหมือนเดิม
ใช่ มันยังพองอยู่
ไม่ ไม่ต้อง เดี๋ยวมันเย็น